สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ ทาง TikTok นะครับของเล็กบ้านดอนนะ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เทศกาลตรุษจีนเอ้ยเทศกาลนะครับ วันสงกรานต์นะครับ ก็น่าจะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่เรียบร้อยทั้งหมดนะยังไม่เรียบร้อยทั้งหมดนะซึ่งวันนี้นะหลังจากที่ เทศกาลนะครับ สงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะผมยังมีภารกิจนะครับที่ต้องอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ อีกประมาณสักสามวัน นะอีกสามวันนะฉะนั้น บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยรับชม นะครับผ่านทาง TikTok นะครับของคนเล่าข่าวหรือ YouTube เนี่ย นะก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องทุกคนด้วย แต่ผมพยายามจะอัปเดตนะครับตลอดเวลานะเวลามีเวลาสักหน่อยก็จะได้เข้ามาพูดมาคุยมาทักมาทายกันนะครับ หลายคนก็คงจะมีความสุขกันนะครับ หลายคนนะก็คงจะได้เข้าทำหน้าที่นะประจำการในสภาวะปกติกันแล้ว แต่หลายท่านนะครับก็ยังนะ ยังที่ พบปะนะครับบรรดาเพื่อนฝูงครอบครัว หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ในต่างจังหวัด เพราะอีกหลายจังหวัดนี่นะเขาจะมีนะประเพณีนะเขาเรียกว่าไหลนะประเพณีไหลเนี่ยนะอีกหลายพื้นที่ด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นที่พระประแดงเอ่ยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับที่ทางพัทยาแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะซึ่งรายละเอียดพี่น้องก็คงจะได้ทราบกันคงไม่ยาก ครับวันนี้พอดีผมจะอัปเดต นะอัปเดต โดยเฉพาะนะครับที่โนนสุวรรณบุรีรัมย์นะครับที่ผมจะต้อง มีภารกิจคือการทำบุญพ่อกับแม่นะครับอีก ครั้งหนึ่งนะครับคือวันที่สิบแปดนะคือท่านเสียนะครับทั้งทั้งทั้งสองคนเลยนะซึ่งคุณพ่อก็เพิ่งจะเสียไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้ ก็เลยนะงานตั้งตั้งไว้เพื่อที่ทำบุญให้แม่อยู่แล้วก็เลย เป็นการทำบุญให้ทั้งคู่เลยนะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ดิบนะครับวันที่สิบเจ็ด การเตรียมการเตรียมงานนั้นนะก็ต้องบอกนะครับว่า คนต่างจังหวัดนั้นเนี่ยนะเขาค่อนข้างที่จะ ความรู้สึกร่วมเนี่ยนะ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ดีมากอะนะซึ่งเราไม่ค่อยจะเห็นนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในปริมณฑลหรือว่าอยู่ใน อยู่ในกรุงเทพมหานคร ครับประเพณีนะต่างๆ ที่เขาก่อนจะทำบุญแล้วก็มีมหรสพนะครับต่อมาเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะได้เห็นนะครับว่าทำไมนะคนต่างจังหวัดนี่เขาเขามีความพร้อมในเรื่องต่างๆนี้เขามีความคุ้นชินเขามีความคุ้นเคยเขามีโดยเฉพาะสัมพันธ์ที่ดีนะครับให้กับกัน เดี๋ยวดูนะครับนี่วันนี้เป็นวันศุกร์ดิบก่อนที่วันงานจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้มาดูนะว่า บรรดานะครับชาวบ้านนะบรรดานะครับพี่น้องของเราหลายๆคนเนี่ยเขาทำงานร่วมกันแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับบรรยากาศเลยนะให้ดูบรรยากาศนะผมสลับกล้องนะให้นี่ นะพี่น้องคงเห็นแล้วแหละเนาะนี่ นี่ฮะ นี่ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเสียงที่ดังๆอยู่ในขณะนี้นะ ครับนี่ก็เป็นนี่แม่งานนี่นี่นี่แม่งานใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่แม่งานใช่ไหมทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่ไหนดูดิ
ข้าวค่ะนึ่งข้าว
นี่นึ่งข้าวใช่ไหม
ค่ะนึ่งข้าว
นี่นึ่งข้าวฮะเอาแบบกันแบบสบายๆนะนี่ฮะ นี่นึ่งข้าว มีข้าวเหนียวพอไหมเนี่ยเยอะไหม
นู่นแช่ไว้เป็น
โอ้แช่ไว้เป็นกระทะเลย นี่มาดูเนี่ยดูว่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำแบบนี้ ให้เห็นบรรยากาศเลยนี่ฮะเขาโอ้ เรื่อง การ มาร่วมงานกันเนี่ยนะเขา เขาแบบนี้เลยเนี่ยพวกผักพวกอะไรเขาก็เตรียมมานะครับมีทั้งซื้อมีทั้งนำมานะครับนำมาร่วมร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกันนะ นี่ก็อันนี้จะอันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย
แข่งจ้ะ เกลือพวง
ฮะอันนี้จะทำอะไรอันนี้จะทำอะไร
แกงพะแนง
อ๋อแกงพะแนงใช่ไหมพะแนงหมูพะแนงเนื้อใช่ไหมใช้ได้หมดเลยใช่ไหม โอ้นี่ฮะ นี่ เนี่ยเขาเขาเขาร่วมไม้ร่วมมือกันดีมากเลยนะคนต่างจังหวัดเขาจะเป็นแบบนี้ฮะคนต่างจังหวัด เราจะหาดูไม่ค่อยได้แหละนะในในกรุงเทพในปริมณฑลนะหาไม่มีนะฮะ นี่ก็เป็นหมูนะนี่เขาล้มกันมานะสามตัว นะสามตัวเนี่ย ใครเด็ดผักก็เด็ดผักกันไป นะใคร นี่พ่อครัวพ่อครัวทำอะไรอยู่พ่อครัว
ทำอะไรก็ถาม
พ่อครัว ฮะทำอะไร โอ้ดูไม่ไม่กล้าทักนะกลัวมีดจะบาดมือใช่ไหม อ๋อนี่กำลังทำลาบนะนี่นี่นี่อะไรนะทำอะไรนะ ทำลาบทำลาบ เอานี่ทักทักทายทักทาย เอฟ ซี ก็นี่เนี่ยเขากำลังดูอยู่ทาง TikTok เนี่ยเออ นี่เขากำลังดูอยู่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่แม่ทำอะไรแม่ ส้มตำใช่ไหมอ๋อนี่ส้มตำนี่นี่ ไอ้ที่ตำก็ตำไปไอ้ที่สับก็สับไป นี่เป็นไงนี่ทางทางทางไหนเนี่ยทางอะไรนะ ทางไหนเนี่ย ที่บ้านอ่ะ อ๋อหนองจังหารใช่ไหม นี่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  นี่ครูรัฐเขานี่ทีมงานเขามา จากหนองจังหันเนี่ยหมูหมูเอา พวกสับก็สับกันไปนะ พวกสับก็สับกันไปพวกเด็ดก็เด็ดกันไปพวกตำก็ตำกันไป นี่ฮะต่างจังหวัดเขาจะมีความพร้อมเพรียงเขาจะคือเขาเวลามีงานไม่ได้นะไม่ต้องไปเชื้อไปเชิญเลยนะเขาถึงเวลาปั๊บเขาจะมาเลยว่าบ้านไหนเขามีงานอะไรเนี่ยนะ นี่ฮะ ผมถึงบอกนะครับว่า เราอยากเห็นวัฒนธรรมแบบนี้นะการใส่ใจกันการห่วงใยกันการดูแลกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะบางครั้งบางคราวเนี่ยนะเราได้เห็นนะครับในกรุงเทพเอ่ยปริมณฑลเอ่ยเวลาเกิดปัญหากันขึ้นมาปั๊บเนี่ยบางคนไม่ใส่ใจนั่นเพราะว่ากลัวปัญหาจะเกิดขึ้นแต่ที่นี่ไม่ฮะดูเลยนะ พร้อมเพรียงกันหมดเลยกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยครับใครที่ดูอยู่นะ นี่หาดูไม่ค่อยง่ายนะวัฒนธรรมนะครับชาวต่างจังหวัดเขาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะร่วมด้วยช่วยกัน นะเรื่องเงินไม่ต้องไปพูดถึงเนี่ย นะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะตรงนี้เป็นพ่อครัวแม่ครัวแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะ โดยเฉพาะนะครับผู้สูงวัยเนี่ย น่ารักมากฮะเห็นนะน่ารักมากๆเลยนะ นี่ใครเหนื่อยนะครับก็พักกันนะใครเหนื่อยก็รับประทานอาหารกัน นี่เมื่อกี้เราไปดูนะครับทางด้านครัวมาแล้ว นี่มาดูทางด้านงานบ้างนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะนี่เป็นไงฮะดู นะครับนี่ผู้สูงอายุนะ นะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาร่วมงานกันนี่เขาเรียกว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยมัดมัดข้าวต้มใช่ไหมครับ มัดข้าวต้มนะห่อข้าวต้มเนาะอืมนี่ ความพร้อมเพรียงนะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีความชำนิชำนาญในเรื่องของงานนะประเพณีจะต้องทำยังไงแบบไหนเนี่ยนะเราให้พี่น้องนะครับได้เห็นกันนี่คือการร่วมไม้ร่วมมือกันนะเนี่ย สดๆนะครับไม่มีไปซื้อฮะทำทำเองเลยนะ handmade นี่ นี่ทำเองนะนะป้านะทำเองเนาะ นี่คนดูอยู่นะคนดูอยู่นะตอนนี้นะ นี่ ทำเองเลยนะไม่ต้องไปซื้อใคร นะพอเวลามีงานก็ก็จะมาร่วมงานกันนะครับนี่เป็นวิถี
แขกเยอะต้องทำเองมันจังพอ
อ๋อครับ นี่เป็นวิถีของเอ่อชาวบ้านนะครับที่อยู่ในต่างจังหวัดนะเวลาเวลามีงานเวลามีอะไรเนี่ยเขาก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ต้องเชิญนะไม่เหมือนในกรุงเทพไม่เหมือนในปริมณฑล นี่คือความพร้อมเพรียงกันนะครับของเสน่ห์เสน่ห์ของคนต่างจังหวัดจะเป็นแบบนี้ อันนี้ทำอะไรฮะ
ข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้มนะข้าวต้ม
ต้มมัดข้าวต้มพัดค่ะ
นี่กล้วยกล้วยก็นำกล้วยก็นำกันมาใช่ไหมข้าวก็นำกันมาแรงก็ช่วยกันไม่มีจ้างใครเนาะเออคนต่างจังหวัดก็น่ารักแบบนี้นี่เองนะ นี่
ร่วมด้วยช่วยกันวิถีวิถีบ้านบ้าน
นี่ฮะดูเลยนะ นี่วิถีบ้านๆนี่ที่นน นี่ที่นนสุวรรณนะนนสุวรรณบุรีรัมย์นะนนสุวรรณบุรีรัมย์ใครใครเห็นแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะช่วยกันแชร์กันไปนะวัฒนธรรมนะครับเก่าๆที่เราไม่ค่อยจะได้เห็น นี่ฮะประเพณีนะที่ นี่ฮะ คงจะได้เห็นกันแล้ว นะครับเขาทำกันยังไง นี่ขนาดนะครับพ่อกับแม่เสียไปแล้วเนี่ยนะคนอยู่ข้างหลังก็ก็ทำให้ทุกอย่างนะให้เขาไปแบบว่าไงสบายๆนะ
กุญแจรถ
อ๋อ ครับผมเอามาให้เห็นนะเอามาให้เห็นนะครับว่าวิถีนะของชาวชนบทชาวต่างจังหวัดก็ทำอะไรกันไปบ้าง นี่ฮะประเพณีนะครับหลังจากที่เสียไปแล้วเนี่ยนะก็จะทำบุญให้นะครับก็ ทำบุญก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเพราะวันนี้เนี่ยนะเป็นวันศุกร์นะครับที่มาช่วยกันนะครับเตรียมงานเตรียมการกัน มาโดยไม่ต้องนัดหมายนะเพราะทุกคนเขา เขาเขามาด้วยหัวใจของเขาอยู่แล้วนะครับนี่คือเสน่ห์ของคนต่างจังหวัดนะครับที่เขาร่วมกันนะแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับในวันพรุ่งนี้นะประเพณีเขาจะทำกันแบบไหนเนี่ยผมจะได้นะครับถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดให้กับบรรดา เอฟ ซี นะครับได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งส่วนเดี๋ยวงานเสร็จนะครับวันที่ประมาณสักวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ผมจะกลับแล้วนะในเรื่องข่าวคราวก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับทางช่อง YouTube ทาง TikTok และหลายช่องทางที่สื่อสารให้กับพี่น้องได้รับทราบกันนะครับเอายังไงนะครับใครที่ยังไม่ได้เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับหลังที่ฉลองเทศกาลสงกรานต์กันไปแล้วหลายคนทำงานก็ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขและเราจะเข้าไปเจอเจอกันนะครับในช่องข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับวันนี้นะภารกิจนะครับก็นำมาเสนอให้กับพี่น้องของเรานะครับได้ทราบนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังกันอย่างยิ่งนะครับว่า เรานะครับจะเจอจะเจอกันนะครับในช่องของคนเล่าข่าวเล็กบ้านดอนแล้วก็ทาง TikTok อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อกันไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ